กังหันน้ำชัยพัฒนาหรือเครื่องเติมอากาศให้แก่น้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริขึ้นในปี 2531 เนื่องจากอัตราการเกิดมลภาวะทางน้ำเพิ่มสูงขึ้นทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกังหันน้ำชัยพัฒนาถือเป็นนวัตกรรมที่พ่อทรงประดิษฐ์ขึ้นเป็นเครื่องกลบำบัดน้ำเสียที่อาศัยหลักการเพิ่มออกซิเจนให้แก่น้ำโดยการวิทน้ำขึ้นไปให้แตกกระจายในอากาศและอาศัยแรงกดลงไปใต้ผิวน้ำเพื่ออัดอากาศลงไปในน้ำอีกครั้งหนึ่งทำให้น้ำใสสะอาดขึ้นลดกลิ่นเหม็นและปริมาณออกซิเจนก็เพิ่มมากขึ้นด้วยสามารถช่วยให้สัตว์น้ำอาศัยอยู่ได้อย่างปลอดภัยด้วยสองมือของพ่อนี้มลพิษทางน้ำจึงได้รับการบำบัดรักษาเช่นเดียวกับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่กลับมาสดใสดังเดิม